อยู่ภายใต้อานัตนักการเมืองอยู่ภายใต้ผู้มีอิทธิพลนะครับพอไปเล่นงานนักการเมืองพรรคการเมืองจึงมีความพยายาม ที่จะยุบองค์กรยุบองค์การเพื่อให้อยู่ภายใต้อานัตของนักการเมืองและกดดัน กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในหรือหน่วยสืบราชการลับของประเทศไทยให้มีอำนาจด้อยค่าให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้นั่นเอง สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihok News นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ นะครับคงเป็นเรื่องราวของพรรคก้าวไกลนะครับที่ต้องการยุบกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในนะครับซึ่งทำหน้าที่เป็นหน่วยสืบราชการลับ CIA นะครับหรือ KGB นะครับของสหรัฐอเมริกาแล้วก็รัสเซียคราวนี้เขาต้องการยุบ
คนถามผมว่าคุณอนุวัฒน์ช่วยตามค่าเก็บเกี่ยวไร่ละ 1,000 ครัวเรือนละ20 ไร่ให้หน่อยปีนี้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวยังไม่ได้เลยทำไมยังไม่ได้สักทีหนึ่ง ความจริงคือปีนี้ไม่ได้ครับ ปีหน้าไม่มั่นใจว่าจะได้หรือเปล่า ต้องดูภาวะเศรษฐกิจ ถามต่อว่าทำไมปีนี้ไม่ได้ พูดแค่นี้ฮะ มัน เอาเงินมาใช้โครงการอื่นๆนะฮะ ทำให้ปีนี้เนี่ย ได้แค่เพียงประกันราคาข้าวนะ 1,000 บาทต่อไร่ ไม่ได้นะครับ สงสารพี่น้องชาวนานะแต่ว่าเราก็ต้องพูดความจริงเป็นข่าวที่เจ็บปวดหน่อยนะครับ
ผมบอกว่าทั้งประกันทั้งจำนำทั้งจ้างผลิตเนี่ยไม่ได้อยู่ในนโยบายของรัฐบาลนี้นะครับยกเว้นแต่ว่าจะมีภัยพิบัติจริงๆนะครับเราค่อยว่ากันเพราะการบิดเบียน ราคาตลาดโลกเนี่ยสมมติราคาตลาดโลกอยู่ตรงนี้เราบอกว่าเราจะไปขายเขาขนาดนี้เนี่ย มันก็ ไม่มีวินัยทางด้านการเงินการคลังที่มันเหมาะสม นะครับแต่ว่าเราเน้นว่าเราจะเพิ่มรายได้สุทธิให้กับพี่น้องประชาชน รายได้น้อยแต่ว่าผลผลิตสูงรายจ่ายต่ำ เงินเข้ากระเป๋าสุทธิของพี่น้องประชาชนก็น่าจะสูงขึ้น ไม่จำเป็นจะต้องไปประกันจำนำ รายได้ที่มัน บิดเบียนจากราคาตลาดโลกนะครับ ไม่ใช่ข้าวอย่างเดียวครับพืชผลครับเป็นการเพิ่มรายได้สุทธิของเกษตรกรครับ
พรรคก้าวไกลเสนอให้ยุบกอรมนครับ นี่เป็นอีกครั้งหนึ่งที่พรรคการเมืองนี้ได้เปิดเผยตัวตนว่ามีความมุ่งมา่ปรารถนาร้ายหมายทำลายความมั่นคงและการดำรงอยู่ของประเทศไทยอย่างชัดเจน เพราะว่ากอรมนคือกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร มันเป็นหน่วยงานข่าวกรองครับเป็นงานราชการลับ พี่น้องลองนึกถึงง่ายๆครับในหนังสายลับเยอะแยะครับอเมริกาก็ CIA อังกฤษก็เจมส์บอนด์ครับ MI5 MI6 โซเวียตรัสเซียก็มี KGB หรืออย่างอิสราเอลเนี่ยประเทศเดียวรบกับอาหรับรอบด้านเลยนะครับเขามีหน่วยข่าวกรองที่ชื่อว่ามอสซาดครับ นี่ทำงานกันหนักหน่วงแล้วก็รักษาประเทศเขาไว้ได้ ของเราก็มีก็คือ กอ.รมน.เนี่ยแหละครับ เพราะว่าการทำสงครามกันนี่มันมีทั้งสงครามบนดินและสงครามใต้ดิน สงครามบนดินก็เอารถถังเครื่องบินทหารไปสู้กันครับแต่สงครามลับใต้ดินนี่มีทั้งการแทรกแซงการบ่อนทำลายก่อวินาศกรรมการทำลายประเทศฝ่ายตรงข้ามจากภายในครับ โดยการไปปลุกปั่นยุแยงให้ประชาชนของเขาน่ะทำลายตัวเองครับ พี่น้องลองมาเปรียบเทียบกับพฤติการของก้าวไกลดูสิครับว่าผมกล่าวเกินจริงหรือเปล่า ใครกันแน่ครับที่วนเวียนตอแยอยู่กับรัฐธรรมนูญของเรา นะครับต้องการแก้ทั้งฉบับเลยรวมหัวกับไอลอ NGO ต่างชาติเลยครับ โดยเฉพาะหมวดหนึ่งเนี่ยประเทศไทยเนี่ยเขาต้องการให้แบ่งแยกได้ใครกันแน่ที่จุดประกายคำว่าสาธารณรัฐ ใครกันแน่ที่ทำลายความแตกแยกของพี่น้องประชาชนในสังคมครับ ใครอยู่เบื้องหลังยุไอ้พวกทะลุวังทั้งหลายแหล่ครับนักเรียนเนี่ยเลิกเคารพครูครับ ใครกันแน่มาปลุกปั่นให้ลูกหลานเลิกรักเลิกเคารพพ่อแม่ปู่ย่าตายาย เป็นปัญหาใหญ่ลามไปทั่วแล้วตอนนี้สังคมเราครับลูกหลานหนุ่มสาวของเราเนี่ยถูกล้างสมอง หรือแม้แต่สถาบันเบื้องสูงใครกันแน่ครับที่ตอแยอยู่กับ112ครับพรรคการเมืองไหนอยู่เบื้องหลังเรารู้อยู่เต็มอก ผมมั่นใจว่าพี่น้องหลายคน รักพรรคก้าวไกลสนับสนุนพรรคก้าวไกลเพราะคิดว่าเป็นคนหนุ่มคนสาวรุ่นใหม่อยากจะมาปัดกวาดเช็ดถูบ้านที่มันรกรุงรังสกปรก แต่ผมอยากนำเสนอพี่น้องว่าให้เปิดใจพิจารณาดูครับความพยายามในการทำลายกอ.รมน.เนี่ยมันเลยเถิดจากการกวาดบ้านแล้วนี่คือความพยายามในการเผาบ้านทิ้ง กอ.รมน.เหมือนดวงตาของเราที่ทำให้เรามองเห็นในที่มืดเราเห็นโจรเห็นสัตว์ป่าเห็นผี การทำลายกอ.รมน.คือการตัดแขนตัดขาเราจะสู้ได้แต่ที่สว่างครับในที่มืดเราสู้ไม่ได้ นี่คือความมุ่งมั่นปรารถนาอะไรส่วนข้ออ้างว่าเปลืองงบเปลืองอะไรทั้งหมดนะมันเป็นแค่ข้ออ้างทั้งเพ เราเสียเงินอะไรเยอะแยะคุณอยากทำประชามติสสรตั้งเยอะตั้งแยะไม่เห็นเปลืองเลย กับการที่ทำให้เรารู้เท่าทันศัตรูในทุกรูปแบบมันจะเสียหายอะไร ต้องเรียกร้องพี่น้องทุกคนครับมีความจำเป็นต้องเซฟกอ.รมน.นี่คือดวง
เลย ร้องไห้มันออกมา อย่าเก็บความเจ็บช้ำ ในสิ่งที่เราเลือกเขามา เสียใจทำไม เสียใจก็ไม่มีประโยชน์ ก็ร้องไห้มันออกมาสิ หวังเลือกเขาเข้าไปอยู่ในสภา หวังว่าให้เขาช่วยเราเต็มที่ ให้เกษตรกรรากหญ้า ให้พ่อแม่พี่น้องพี่ป้าน้าอา ได้กินดีอยู่ดีได้ลดต้นทุนค่าปุ๋ย ลดต้นทุนค่าน้ำมัน ลดต้นทุนค่าเก็บเกี่ยว ก็เลือกเขาแล้วจะเสียใจทำไม เลือกเขาแล้ว ก็อย่าร้องหรือร้องออกมา ถ้ามันเจ็บช้ำ ตอนลุงตู่เป็นนายกรัฐมนตรี ให้ไข่กินวันละฟอง ประกอบกับอย่างอื่นอีกมากมายรวมถึงสวัสดิการ รวมถึงเกษตรกรและชาวสวน รวมแล้วก็10 ล้านคน ลุงตู่พยายามช่วยลดต้นทุนในการเก็บเกี่ยวผลผลิต คนที่ทำนา ชาวไร่ชาวนา ผู้เป็นสันหลังของชาติ ลุงตู่ก็ให้ไร่ละ 1,000 บาท ลุงตู่ก็ให้ด้วยความเต็มใจ ให้ด้วยความรัก ให้ด้วยความเป็นคนไทยด้วยกัน ให้ด้วยความที่เป็นรัฐบาล ที่จะพยายามเยียวยาทุกๆคนให้อยู่ดีกินดี ลุงตู่ก็ให้ไร่ละ 1,000 บาท หนึ่งครอบครัวไม่เกิน 20 ไร่ก็ให้คนละ 10,000 บาท เรามองไม่เห็นความดีของเขา เราได้คืบจะเอาศอก น้ำบ่อนี้มีเต็มบ่อ แต่เราหวังน้ำบ่อหน้า ชวนกันไปตายเอาดาบหน้า ทั้งๆที่อยู่ตรงนี้มันก็ดีอยู่แล้ว พอรัฐบาล
มีการทำโหวตนะครับให้ประชาชนร่วมกันโหวตแสดงความคิดเห็นเพื่อยุบกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในซึ่งอยู่ทั่วประเทศ ซึ่งเป็นกำลังผสมไม่ว่าจะเป็นตำรวจทหารข้าราชการพลเรือน ที่เกี่ยวข้องกับความมั่นคงร่วมมือกันจับมือฮะสืบราชการลับต่างๆการเคลื่อนไหวของนักการเมืองการเคลื่อนไหวของพรรคการเมืองที่เกี่ยวข้องกับกระบวนการก่อการร้ายทั้งนอกและก็ในประเทศแต่ปรากฏว่า ตอนนี้นักการเมืองพรรคการเมืองนะครับที่เกี่ยวข้องกับขบวนการก่อการร้ายใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้และเข้ามาเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องนะครับข้อเรียกร้องเป็นนโยบายของพรรคการเมืองที่เกี่ยวข้องกับนักการเมืองแต่ปรากฏว่าผลการโหวตในโซเชียลมีเดียให้ประชาชนโหวตปรากฏว่าประชาชนร้อยละ71ไม่เห็นด้วย แปลกใจไหมที่เกิดเหตุการณ์แบบนี้ไม่แปลกใจนะครับทำไมไม่แปลกใจที่เกิดเหตุการณ์แบบนี้ ก็เพราะว่าตราบใดที่ตำรวจทหารหรือฝ่ายความมั่นคงยังคงอยู่ภายใต้อาณัตินักการเมือง เรายังคงจะเห็นนะครับเหตุการณ์ลักษณะเช่นนี้ต่อไป ตราบใดตำรวจทหารข้าราชการนะครับที่เกี่ยวข้องกับความมั่นคงทำหน้าที่อย่างเต็มรูปแบบ เพื่อปราบปรามกลุ่มที่ก่อการกบฏทำร้ายทำลายแบ่งแยกประเทศนะครับ พวกเขาก็จะโดนเอาคืนแบบนี้ วิธีการแก้ไข ที่จะทำให้ ผดุงความยุติธรรมปกป้องประชาชนได้ดีที่สุด ต้องทำเหมือนศาล ต้องทำเหมือนอัยการ ต้องทำเหมือนปปช. ต้องทำเหมือนกกต.ต้องทำเหมือนผู้ตรวจการแผ่นดิน หรือสตง.นะครับด้วยให้องค์กรฝ่ายความมั่นคงกลายเป็นองค์กรอิสระ ที่จะผดุงความยุติธรรมไม่ต้องมาอยู่ภายใต้นักการเมือง พรรคการเมืองและไม่ต้องถูกเอาคืนจากพรรคการเมืองและนักการเมืองอีกต่อไปนะครับกระบวนการเลื่อนขั้น บันไดการแข่งขันนะก็จะเป็นไปตามขั้นตอนของภายในองค์กรนั้นๆโดยยึดหลักความดีมีคุณธรรมมีฝีมือเป็นสำคัญไม่ต้องมาวิ่งเต้นใครทั้งนั้นเหมือนศาลและอัยการไม่ต้องไปอยู่ภายใต้อาณัติของนักการเมืองและพรรคการเมืองซึ่งรัฐธรรมนูญพุทธศักราช 2560 เขียนไปแล้วนะครับทำไปแล้วและก็ประสบความสำเร็จอย่างมากเหลือเฉพาะ ตำรวจ ทหารเท่านั้น ที่ยังคงอยู่ภายใต้อาณัตินักการเมืองอยู่ภายใต้ผู้มีอิทธิพลนะครับพอไปเล่นงานนักการเมืองพรรคการเมืองจึงมีความพยายาม ที่จะยุบองค์กรยุบองค์การเพื่อให้อยู่ภายใต้อาณัติของนักการเมืองและกดดัน กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในหรือหน่วยสืบราชการลับของประเทศไทยให้มีอำนาจด้อยค่าให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้นั่นเอง ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
จะกี่พันปีก็มีเรื่องราวเล่าขาน นั่นคือตำนานของพระเจ้าแผ่นดิน ต่างยุคสมัยสู้รบปรบมือไม่สิ้น ปกป้องแผ่นดินไว้ให้ลูกหลาน ทุกพระองค์ต้องทรงงานหนัก ต้องเป็นหลักให้ไทยทั้ง มวลต้องรบราคาฟันเพื่อชาติพ้นภัย ต้องทำลายศัตรู ออกเดินทางท่องไป แม้อันตรายร้อยพัน ต้องฝ่าฟันเพื่อคนข้างหลัง ยังอยู่ ตราบจนวันนี้ก็มีเรื่องราวกล่าวขาน จะเป็นตำนานของพระเจ้าแผ่นดิน ผู้ทรงนำทางพ้องภัยทั่วแคว้นแดนถิ่น มาเปลี่ยนแผ่นดินให้เป็นสีทอง ขอพระองค์ผู้เป็นราชาช่วยนำพาให้ไทยพ้นภัย มีความสุขหมดทุกข์ในแดนศิวิไล ของคนไทยตลอดกาล ออกเดินตามท่านไป มอบความมั่นใจให้กัน ร่วมฝ่าฟันไปจนถึงวัน สมดังที่ฝันใฝ่ ตราบจนวันนี้ก็มีเรื่องราวกล่าวขาน จะเป็นตำนานของพระเจ้าแผ่นดิน ผู้ทรงนำทางพ้องภัยทั่วแคว้นแดนถิ่น มาเปลี่ยนแผ่นดินให้เป็นสีทอง ขอพระองค์ผู้เป็นราชา ช่วยนำพาให้ไทยพ้นภัย มีความสุขหมดทุกข์ในแดนศิวิไล ของคนไทยตลอดกาล ออกเดินตามท่านไป มอบความมั่นใจให้กัน ร่วมฝ่าฟันไปจนถึงวัน ขอพระองค์ผู้เป็นราชา ช่วยนำพาให้ไทยพ้นภัย มีความสุขหมดทุกข์ในแดนศิวิไล ของคนไทยตลอดกาล ออกเดินตามท่านไป มอบความมั่นใจ ให้กัน ร่วมฝ่าฟันไปจนถึงวัน สมดังที่ฝันใฝ่ ให้เมืองไทยเป็นแดนศิวิไลตลอดกาล